NGNG Only Channel ครับ คลิปนี้ครับจะเป็นคลิปทดสอบความแรงของลูกกระสุนแต่ละขนาดน้ำหนักนะครับ โดยทดสอบกับเจ้าก้อนเจลาตินก้อนนี้นะครับ ผมมีลูกกระสุนหลายๆขนาดหลายๆน้ำหนักครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร ทั้งในค่าจูนที่เครื่องวัด แล้วก็แรงกระทบกับเจ้าก้อนเจลาติน ผมมี 02 05 08 30 นู่นๆๆว่าไป แต่ก้อนเจลาตินผมมีอยู่ก้อนเดียว เพราะฉะนั้นผมอาจจะลองแค่ไม่กี่เบอร์นะครับ อาจจะลอง 02 25 แล้วก็ 32 แล้วก็ถ้าโชคดีพื้นที่เหลือนะครับ ผมอาจจะลอง 40 ให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองกันเลยครับ อุปกรณ์ที่ใช้ทดสอบนะครับ ตัวนี้จะเป็น ESC นะครับ ความแรงผมเคยวัดไว้ด้วยลูกน้ำหนักขนาด 0.02 นะครับ 398 399 แตะ 400 บ้าง เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้เป็นเกณฑ์อ้างอิงนะครับ และทุกครั้งที่ผมใช้วัดนะครับ แม้กระทั่งเครื่องวัดหรือเจ้าก้อนเจลาติน ผมจะทำการปรับเจ้าตัวยางฮอปนะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งพร้อมใช้งานเหมาะกับค่าน้ำหนักลูกนั้นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มด้วยน้ำหนักแรกเลยนะครับ ขนาด 0.02 นะครับ ตอนนี้เครื่องถูกเซตไว้ที่ลูก 6 มิล แล้วก็น้ำหนัก 0.02 นะครับ จะใช้เป็นสารตั้งต้นนะครับ เป็นขนาดตั้งต้นนะครับ ของอุปกรณ์ตัวนี้เลยแล้วกันว่าความแรงของอุปกรณ์ตัวนี้มีความแรงเท่าไหร่นะครับ รวมถึงค่าจูน เดี๋ยวจะลองทดสอบไปเลย เซมินะครับ 401 ค่าจูนอยู่ที่ 1.495 นะครับ ค่าต่างๆมัน 5.288 นะครับ 401 400 ค่าจูนจะอยู่ที่ 1.49 นะครับ ต่อไปนะครับผมจะใช้ลูก 0.25 นะครับแล้วก็ตั้งค่าเซตเครื่องเนี่ยไป อยู่ในหมวดของลูก 0.25 นะครับเดี๋ยวมาดูความแรงและค่าจูน ว่าจะได้ที่เท่าไหร่นะครับ semi เหมือนกันนะครับทุกครั้งที่ผมเปลี่ยนลูกนะครับผมจะทำการเซตยาง hop ใหม่นะครับให้อยู่ในสถานะ พร้อมใช้งานเหมือนกันนะครับเหมือนเวลาใช้ลูก 02 ลูก 25 ลูก 28 หรือลูกต่างๆนะครับ เพื่อให้น้ำหนักกด hop เนี่ยใช้งานได้จริงนะครับ semi นะครับ350 ค่าจูนอยู่ที่ 1.42 ค่า speed อะไรต่างๆมัน 5.044 นะครับลองดูความแรงไปเรื่อยๆ 349 จูนอยู่ที่ 1.42 นะครับ 351 จูนอยู่ที่ 1.43 1.42 1.44 1.43 ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับลูก 0.25 โอเคต่อไปขนาดน้ำหนักลูก 0.28 นะครับมาดูค่าจูนแล้วก็ค่าความแรงน้ำหนัก speed นะครับ ปรับยาง hop อะไรเรียบร้อยมาแล้วนะครับ semi มาดูกัน 330 ค่าจูนอยู่ที่ 1.42 1.393 1.399 1.398 1.399 1.408 1.399 ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลูกขนาด 0.028 นะครับ โอเคต่อไปน้ำหนักขนาด 0.30 นะครับ มาดูค่าจูนและความแรงต่างกันไปมากน้อยแค่ไหนนะครับเหมือนเดิมนะครับปรับเครื่องและปรับยาง hop ตาม ความเหมาะสมตามความที่น่าจะเป็นแล้วนะครับ semi 325 ค่าจูนอยู่ที่ 1.47 นะครับ 327 325 324 ค่าจูนอยู่ที่ 1.467 นะ 1.42 1.479 1.47 1.489 1.5 1.479 1.491 โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับลูกขนาดน้ำหนัก 0.30 ต่อไปครับขนาด 0.32 นะครับมาดูค่าความแรงและค่าจูน semi 304 ค่าจูนอยู่ที่3ค่าจูนอยู่ที่ 1.36 1.37 1.38 1.4 1.4 1.408 ความแรงอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ 306 อะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวลองขนาดต่อไปกัน ต่อไปครับขนาด 0.36 นะครับ มาดูความแรงกัน ความแรงอยู่ที่ 270 269 270 ค่าจูนจะอยู่ที่ 1.26 1.22 แมกกาซีนหลุด ต่อครับ 1.25 1.26 1.27 1.26 อยู่ที่ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกขนาดน้ำหนัก 0.36 นะครับ โอเค และน้ำหนักสุดท้ายครับ ขนาดน้ำหนัก 0.40 กรัมนะครับ เป็นขนาดสุดท้ายที่ผมมีและหนักสุดในบ้านเท่าที่ผมจะหาได้แล้วครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าความแรงและค่าจูนจะเป็นอย่างไรนะครับ เซมิเหมือนเดิม ความแรงอยู่ที่ 241 240 243 ค่าจูนอยู่ที่ 1.104 1.072 1.089 1.06 1.37 ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับน้ำหนักลูกขนาด 0.04 กรัมนะครับ
เดี๋ยวผมจะทดสอบครับกับเจ้าก้อนเจลาตินของจริงนะครับ มาดูว่าความแตกต่างระหว่างน้ำหนักลูกแต่ละขนาดจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ลูกที่ใช้ลูกแรกนะครับ ขนาดน้ำหนัก 0.20 นะครับ ความแรงอุปกรณ์ 400 นะครับ เซมินะครับ ครั้งเดียว 1 2 3โอเค ต่อไปนะครับ ขนาดน้ำหนักลูกครับ 0.25 นะครับ เซมิทีเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ ขนาดน้ำหนักลูก 0.28 นะครับ เซมิทีเดียว 0.30 นะครับ เซมิ 1 ทีนะครับ 0.32 นะครับ เซมิ 1 ครั้ง ไปนะครับ ขนาดน้ำหนักลูก 0.36 นะครับ เซมิ 1 ครั้ง และสุดท้ายครับ ขนาดน้ำหนักลูก 0.40 นะครับ เซมิ 1 ครั้ง
โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการทดสอบนะครับ ยิงจริงกับเจ้าก้อนเจลาตินนะครับ ผิดคาดครับ ตอนแรกผมคิดว่ายิงไปแล้วเนี่ย มันน่าจะแตกไปทะลุไปข้างหลัง หรือว่ากระจุยกระจายเละเทะครับ แต่ทีนี้ยิงแล้วก็ได้แค่นี้เอง ก็โอเคนะทำให้ผมสามารถใช้น้ำหนักลูกได้ครบตามจำนวนที่ผมมีทุกอย่างนะครับ อันนี้ 0.2 0.25 0.28 30 32 36 และ 40 นะครับ ก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าลูกเนี่ย 02 เนี่ยน้ำหนักมันเบา มันเข้าได้แบบแค่เนี้ย เข้าได้แค่นี้ และพอน้ำหนักลูกเริ่มมากขึ้นนะมันเริ่มเข้าไปได้ ลึกขึ้น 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 ประมาณนี้นะครับสำหรับการทดสอบ วัตถุประสงค์ของคลิปนี้นะครับเผอิญก่อนหน้านี้ครับมันมีโพสต์หนึ่งในกลุ่มออนไลน์นะครับ ในกลุ่ม BB gun นั่นแหละ โพสต์กันว่าใช้ลูกขนาดนี้วัดด้วยจูลเนี่ยมันไม่แฟร์มันอย่างนั้นอย่างนี้นี่ พอใช้ลูกน้ำหนักที่มันสูงๆเนี่ยค่าจูลมันเปลี่ยนไปมันโกงมันนี่นั่นครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริง ก็เลยมาทดลองให้ดูว่าถ้าน้ำหนักลูกเปลี่ยนไปในความแรงเท่าเดิมของอุปกรณ์นั้นๆ จะได้ค่าจูลเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ถ้ายิงกับเจ้าก้อนเจลาตินแล้วจะเห็นผลอย่างไร รูด้านหน้าแทบไม่แตกต่างนะครับ คงใช้วัดอะไรไม่ได้นะครับสำหรับรูด้านหน้าก็จะรูประมาณนี้ ไม่มีการแตกเหมือนเนื้อจริงอะไรประมาณนั้นแหละครับ โอเค ทีนี้มาลองสรุปคร่าวๆตามความเข้าใจของผมนะครับ ก็ง่ายๆแหละครับ ถ้าเปรียบน้ำหนักก็เหมือนรถยนต์นะครับ อันนี้คือรถเก๋ง รถ 6 รถ SUV ปุ๊บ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 ยันไปถึง 10 ล้อนะครับ รถที่มีขนาดเล็กเนี่ย มันก็จะมีน้ำหนักน้อยนะครับ น้ำหนักไม่มาก สามารถเบรกได้ดี ถือชะลอตัวได้ดีเมื่อกระแทกนะครับ เมื่อยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเต็มไปถึง 10 ล้อเนี่ย มันก็เลยเบรกยาก เนื่องจากมวลแรงเฉื่อยมันเยอะมาก มันก็จะเบรกและเข้าได้ลึกกว่า ลูกอื่นๆนะครับ ก็แค่นั้นเอง ส่วนที่เราจะมาพูดถึงกันจริงๆ ก็คือค่าตัวเลขที่วัดได้นะครับ อย่างความแรงเท่านี้ของน้ำหนักลูก แล้วค่าจูนที่ได้เป็นยังไง แล้วก็มาวัดจากแผลจริง หรือที่เพื่อนๆแชร์กันลูกกันมานะครับ ว่าฉันโดนมากี่เม็ด วันนี้ฉันโดนอะไรมา ฉันโดนยุงกัดโดนนี่นั่น อะไรประมาณนั้นครับ ความแตกต่างมีแน่นอนครับ ถ้าใช้ลูกน้ำหนักเบาเนี่ย แผลมันจะ ไม่ใหญ่มาก จะเล็กๆ แต่แตกแน่นอน แตกแดงช้ำ พอเริ่มน้ำหนักเยอะๆขึ้นเยอะๆขึ้น แผลจะไม่แตก แต่ว่าจะบวมช้ำ เหมือนลูกเพนบอลเลยครับ จะบวมช้ำใหญ่ๆ อะไรประมาณนั้น ถ้าถามผมนะครับ ว่าทำไมต้องใช้ลูกหนักๆ จริงๆ คนที่ใช้ลูกหนักผมบอกในความคิดส่วนตัวนะ ผมก็คนหนึ่งที่ใช้ลูกหนักนะครับ เราใช้ลูกหนัก เพราะว่าต้องการประสิทธิภาพและความแม่นยำ เราไม่ได้เน้นเพื่อ ที่จะ ทำร้ายหรือว่าทำให้ใครเจ็บอะครับ ใช้ลูกหนักๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนที่ต้องการระยะ ที่ระยะไกลๆ ระยะหวังผลสูงๆ หรือเรียกง่ายๆนะครับ ก็คือต้องการประสิทธิภาพยิงต่อนัดเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูง เขาจึงเลือกใช้ลูกที่มีน้ำหนักค่อนข้างที่จะมากนะครับ เท่าที่ผมลองด้วยความรู้สึกนะครับ จับทั้งหมด 7 จำนวนเนี่ย 7 ลูกนะครับ ผมว่าลูกที่มีความแม่นยำและค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพในเรื่องของความเร็วนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นลูกเบอร์ 0.30 อันเนี้ย ค่อนข้างที่จะแม่นแล้วก็ความเร็วลูกยังได้อยู่ 32 อ่ะแม่นจริง แต่ว่าลูกช้า 36 เนี่ยแม่นมาก ยังไงก็แม่น เพราะลูกน้ำหนักค่อนข้างเยอะครับ มันแม่นแล้วมัน แม่นแล้วมันลูกมันไม่ส่ายไปไหน มันเข้าเป้าแน่นอน ส่วน 4.0 เนี่ย ต้องเป็นคนที่แบบ ใจเย็นจริงๆ ยิงนัดหนึ่งต้องคิดนะครับ ว่าเอาระยะไหนเผื่อเท่าไหร่ แล้วกะให้เข้าเป้าจริงๆ และต้องเป็นคนที่นิ่งๆจริงๆนะครับ ส่วนคนเล่นทั่วไปผมแนะนำครับ จริงๆก็ 0.2 ก็ได้ ยิ่งเล่นในร่มนะครับ indoor เนี่ย 0.2 พอแล้ว ได้ speed ลูกที่สูงนะครับ หรือขยับไป 0.25 ก็ดี ก็จบไปแล้วครับสำหรับการทดสอบยิงเจ้าก้อนเจลาตินกับขนาดน้ำหนักลูกต่างๆนะครับ ตั้งแต่ 0.2 ไปถึง 4.0 นะครับ การทดสอบก็ได้ประมาณนี้นะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรไหมจากคลิปนี้ แต่ก็ลองไปวิเคราะห์ต่อแล้วกันนะครับ ผมก็ได้แต่ ทำให้ดู ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกับคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ